เข้าสู่เส้นชัยโดยที่ได้รับความปลอดภัยไร้อาการบาดเจ็บทุกๆท่านนะครับ
เป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับสำหรับระยะมินิมาราธอนเนี่ยผมว่าสมรรถนะในการวิ่งเนี่ยจะดีขึ้นมากๆนะครับ หลังจากที่ฮาล์ฟมาราธอนได้ปล่อยตัวไป ประมาณตี 5นะครับ ตอนนี้เกือบจะเข้า6โมงแล้วนะครับฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับเหลือเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นตอนนี้นักวิ่งมินิต้องวิ่งแล้วนะครับสำหรับมินิมาราธอนนะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีเราทำการปล่อยตัวแล้วนะครับ
ไม่อายปาก
อีกเวลาไม่ถึงอีกประมาณ 30 วินาทีเท่านั้นนะ
ตัวเยติ
เอาละครับเริ่มเตรียมตัวนะครับ
ตัวเยติ
เป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกท่านนะครับผมและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่เส้นชัยนะครับผมแล้วก็เจอกันในพิธีของการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะในแต่ละรุ่นนะครับผม
หลังจากที่ได้เส้นชัยนะครับ ยิ้มหล่อๆสวยๆนะครับเข้าเส้นชัยนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับได้มีงานที่ท่านปรารถนานะครับหลายท่านอาจจะติดมินิมาราธอนครั้งแรกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับที่มาวิ่งในงานในวันนี้นะครับหลายคนอาจจะสร้างสถิติใหม่นะครับวิ่งรายการที่แล้วได้เวลาเท่านี้เราอยากจะวิ่งรายการนี้ให้มันเร็วกว่าขอให้ท่านโชคดีที่เห็นนะครับมากับครอบครัวด้วยนะครับพ่อแม่หลายคนด้วยนะถือว่าเป็นการปลูกฝังสิ่งที่ดีๆให้กับครอบครัวนะครับสร้าง ความ รักสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ส่งเสริมความนะครับด้วยแล้วก็เห็นที่มี
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
เป็นไรครับ มีแรงไหมอ่ะ หมดแล้ว ได้แค่2 โล เฮ้ยยุ้ยเอ้ย เอา โอ้ย
ผมว่าพี่ยูบุนี้ก็ได้สิ่งขึ้นมานี่
โอ้ย ตาย มาไกลแต่น้ำแล้ว
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
ชื่นใจที่สุด คือน้ำครับ
Fly forever if you keep it tight.
สุด
Love the world, but keep the sky on your mind.
ขอข้อข่าวด้านหน้าหน่อย
ได้ครับ
นี่ตรงนี้ ครับผมครับ
ครับผม
พอแล้วแค่นี้เนี่ย โอ้วิ่งตามนี่แทบตายแล้วเนี่ย หลอกคนแก่ตายเลย โอ้ ชิบหายเลย ใครวิ่งตามนี่หัวใจจะวาย โอ้สุดๆจริงๆครับสาว โอ้โห โอ้เฮ้ยที่จุดที่มีน้ำ ใครไม่กินกูกิน
ยิ้มจังไปจ้ะ
ไม่กินได้ไงของอร่อยๆนั้น ไปถึงจุดที่มีน้ำ มีอะไรมั่งครับ สเปรย์เหรอ
มีแอมโมเนียลูกอมแล้วก็สเปรย์ยานวดเอาไหมคะ
เอาแรง
เอาแรง
เยอะด้วยไหมคะ
3 โลท้ายมันเหนื่อยแท้ โอ้ยถือมาทำไมเนี่ย
ค่ะ
ตายแล้ว
น้ำค่ะลูกดื่มน้ำจ้า
จุดให้น้ำสุดท้าย โอ้ย ครบแล้ว10 กิโล เหนื่อย เดี๋ยวดีกว่าถึงแล้วอีกโลเดียว
เรื่อยๆนะครับช้าๆครับดีนะครับ และอีกหนึ่งปีนะครับศิษย์เก่าวิ่งลงมา
ได้เคย ขอบคุณครับ
ก็ได้นะครับผมก็ได้
ได้เคยได้เคยยิ้มพี่ โอเค
ช่วยเรานะครับวันนี้
เออ